สวัสดีครับ ผมตี้นะครับตี้มอเตอร์โฮมนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถนะครับคันหนึ่งที่เราได้ปรับปรุงนะครับ ระบบน้ำดีแล้วก็น้ำเสียนะครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ ก็เป็นรถมอเตอร์โฮมนะฮะ ยี่ห้อโตโยต้านะครับ โอเค รถเป็นรถ ที่ทำมาเดิมนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงที่เรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราได้ปรับปรุงในส่วนไหนบ้างนะครับ สำหรับงานของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นงานเปลี่ยนถังน้ำดีนะครับ ถังน้ำดีบริเวณที่เก็บถังน้ำดีคือตรงนี้ฮะ เปิดให้ดูนะฮะ เราเปลี่ยนถังน้ำดีนะครับ ของเดิมรั่วนะครับ ของเราก็คือเป็นถังน้ำดีใหม่นะครับ
อืม
อันนี้
อันเดิมคือมีถังน้ำดีอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ขนาดยังเล็กนะฮะ ครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นขนาด 70 ลิตรนะครับ
อ๋อซึ่งพื้นที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ พื้นที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว แล้วก็พยายามตอนแรกพยายามจะให้ลงได้ 100 ลิตรนะฮะ แต่ทีนี้เนื่องจากความยาวไม่พอนะฮะ ก็ได้ประมาณ 70 ลิตร บวกกับติดงานระบบด้วยนะฮะ
อืม
ก็เลยได้ 70 ลิตร จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรนะฮะ ครับ อันนี้ก็ได้เพิ่มเกือบเท่าตัวนะฮะ
มีงานเปลี่ยนถังน้ำดี
อุปกรณ์ถังน้ำดีที่จำเป็นนะฮะ ก็คือสังเกตรายละเอียดนะครับ จะมีอันที่1นะฮะ จะเป็นตัวเกจวัดระดับน้ำนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีแผงกันคลื่นจะมี2จุดนะครับ แผงกันคลื่นจะมี2จุด ที่เห็น เหมือนช่องเติมน้ำมันเข้ามาจะเป็นเติมน้ำเข้าจากภายนอก ก็ประมาณ1นิ้วครึ่งนะฮะ แล้วก็ที่เห็นท่อที่เป็นสีน้ำเงินเหลืองนะฮะ จะเป็นท่อน้ำล้นนะครับ เวลาเราเติมแล้วล้นเนี่ย มันก็จะล้นออกไปด้านนอกนะครับ
อืม
ไม่ทำให้ล้นฝาขึ้นมานะฮะ ส่วนท่อนี้นะครับจะเป็น ไปต่อเข้ากับชักโครก ของรถ RV ปกตินะครับ โอเค ครับ สำหรับอันนี้ที่เห็นนะครับ จะเป็นเกจวัดอันนี้จะเป็น water tank อันนี้จะเป็นน้ำเสียเป็น black tank นะฮะ
อืม
ครับ ก็จะเป็นบอกระดับเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อก็คือถังรถคันนี้ก็คือได้เพิ่ม black tank ไปด้วย
ใช่ครับ
ก็เลย
งานของเราในส่วนถัดไป ก็จะมีตรงนี้นะฮะ
ลูกค้ามีห้องน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ห้อง อันนี้กดชักโครกฮะ โอเค อันนี้ลูกค้าก็จะมีเดิมติดตั้งมาเดิมอยู่แล้วนะครับ
อ๋อลูกค้ามีโถชักโครกอยู่แล้ว
มีโถชักโครกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เราก็มา
เราก็มาเปลี่ยนแปลงระบบน้ำเพื่อให้การฝัดชักโครกเนี่ย
เพิ่ม
แต่เดิมเนี่ยท่อจะเป็นแค่3หุ่นนะครับ การฝัดชักโครกเนี่ย ทำให้น้ำไม่ค่อยไหลนะครับ
อ๋อแต่เดิมก็ยังต่อเดิมสามารถฝัดได้อยู่แล้ว
ฝัดได้อยู่แล้วแต่ว่าปริมาณน้ำอาจจะน้อยนะครับ
อ๋อ
เราก็มาเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนขนาดท่อใหม่ นะครับ จาก 3เดิม3หุ่นเป็น4หุ่น
อืม
โอ้ เนี่ยฮะน้ำจะแรงเลยนะฮะแล้วก็
อืม
มีการเปลี่ยนปั๊มใหม่ด้วย
ของเดิมเขามีปั๊มเดิมอยู่แล้วไหมคะ
ปั๊มเดิมแต่ขนาดเล็กฮะ
อ๋อ
ครับอันนี้ฮะ
ขนาดเล็กหมายถึงว่าน้ำก็จะไหลเบา
ไหลเบาอันนี้น้ำไหลแรงเลยฮะ โอเค แล้วก็มีงาน ตัว สายชำระใหม่
สายชำระนี่ เลือกเป็นแบบ ทำไมเลือกใช้แบบขดคะ
เนี่ยฮะ โทษนะครับ ใช้แบบขดเป็นเพราะว่าหนึ่งเวลาขับรถไปนะฮะจะไม่ เวลาขับรถไปเนี่ยสายเนี่ยจะไม่ตีกับรถเป็นเสียงดังนะฮะ
อืม
ครับ
ก็ถนอมผนังด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ถนอมผนังไม่ให้เป็น รอยเนาะ
โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นงาน เปลี่ยน วาล์วใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเราที่เลือกใช้เนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นของ American Standard
ค่ะ
นะครับ ก๊อก ฝักบัวนี่นะฮะ น้ำก็จะไหลแรง โอเค ครับสำหรับปั๊มน้ำดีนะครับเมื่อสักครู่หนึ่งเราเห็นถังน้ำดีแล้วเราก็มาดูปั๊มน้ำดีนะฮะเราก็ ประกอบปั๊มน้ำดีไว้ตรงนี้นะครับ ครับ
ปั๊มน้ำดีนี่เป็นปั๊ม12โวลต์ใช่ไหมคะ
ปั๊มน้ำดี ใช่ครับเป็นปั๊ม12 โวลต์ของ C-Flow ฮะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก็มีสายต่อกับถังชักโครกเนาะสีเขียวฟ้าสี
โอเค ใช่ครับ อันนี้ที่เห็นท่อนี้จะเป็นสำหรับไว้ล้างถังเวลาถ้ามีถังน้ำดีข้างบนนะฮะมีตะกอนนะฮะ เราสามารถเปิดล้างถังตรงนี้ได้เลย
อืม
แค่เปิด เอามือเปิดเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะฮะเอามือเปิดฝาข้างบนแล้วก็ล้างๆแล้วก็ปล่อยน้ำตรงนี้ก็จะเป็นการล้างถังได้เลย โดยใช้ปั๊มน้ำนะครับเป็นการล้างถังฮะตัวนี้
อืม ล้างถังแล้วน้ำทิ้งไปที่ไหนคะ
น้ำทิ้งก็จะลงมาด้านล่างฮะเราก็ไปจอดบริเวณเอาสายยางต่อที่ทิ้งได้ครับ
ที่ทิ้งได้
ครับสำหรับด้านหลังเนี่ยจะเห็นก็คือมีปั๊มปั่นตะกอนจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีงาน black tank ที่อยู่ด้านใน นะฮะ black tank ที่อยู่ด้านในเนี่ยขนาด70 ลิตรนะครับแล้วก็มีปั๊มปั่นตะกอนจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ
อืทำไมต้องอยู่บริเวณนี้คะ
เพื่อสะดวกในการ service ฮะ ถังเลยต้องอยู่แทนยางอะไหล่
อ๋อยังอะไร
ถังนะใช่ถังน้ำเสียนะฮะส่วนปั๊มเนี่ยก็ต้องอยู่หลังถังบริเวณนี้เพื่อให้ บริเวณช่วงท้ายเพื่องาน service จะได้ทำได้ง่ายนะฮะโอเคหลังจากนั้นก็มาดูต่อฮะจะมีงานท่อ ท่อเนี่ยจะมี3ท่อนะครับ ท่อแรกเนี่ย อันนี้จะออกเป็นการทิ้งด้วยแรงโน้มถ่วง นะครับ ปล่อยเลยแล้วก็ทิ้งจากถังน้ำเสียด้วยแรงโน้มถ่วง อันที่2จะทิ้งจากปั๊มเดี๋ยวเราจะไปกดสวิตช์ปั๊มกันนะฮะอันที่3เนี่ยจะเป็นน้ำล้นบวกท่ออากาศก็คือถ้าเกิด ใน black tank เต็มเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะล้นออกตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันท่านไม่เต็มบริเวณนี้ก็จะใช้เป็น ท่ออากาศเพื่อให้จุลินทรีย์ที่ใช้อากาศได้ทำงานฮะ
เดี๋ยวลองกดชุด ถังน้ำเสียใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเรามาลองกดชูดกันดูฮะ สำหรับถังน้ำเสียเราเดินต่อไว้ที่ด้านหน้าแล้วฮะ ก็สามารถกดชูดได้เลย นี่ครับกดบริเวณนี้ รถที่นำมาปรับปรุงครั้งนี้นะครับสาเหตุที่ต้องนำมาปรับปรุงนะฮะ1ในส่วนระบบถังน้ำดีนะฮะถังน้ำดีเนี่ย มีขนาดเล็กและรั่วนะครับก็เลยนำมาเปลี่ยนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนระบบท่อให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเปลี่ยนระบบปั๊มให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็คือทำให้น้ำดีเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเหมือนบ้านเลยนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเกิด น้ำดีเนี่ยมีแรงดันสูงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้ตามปกติเหมือนในบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของระบบน้ำดีนะครับก็เริ่มจากถังปั๊มระบบท่อนะครับแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนระบบน้ำเสียก็คือเริ่มจากถังน้ำเสีย ปั๊มปั่นตะกอนทิ้ง นะครับซึ่งทำให้ หนึ่งก็คือ ปัญหาเดิมมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น
อ๋อ
ก็ทำให้พอเราเพิ่มระบบ black tank เนี่ยเรื่องกลิ่นเนี่ยก็หมดไปละเพราะเราใน ถังน้ำเสียเนี่ยก็จะมีทั้งท่ออากาศนะครับมีท่อน้ำล้น ในตัวแล้วก็มีทิ้งความสะดวกก็คือการเลือกทิ้งเนี่ยมี2แบบนะครับจะเลือกทิ้งโดยปั๊มหรือจะเลือกทิ้งโดย แรงโน้มถ่วงก็ได้นะครับเรามีให้เลือกทั้งสองแบบฮะโดยภาพรวมแล้วการเปลี่ยนแปลงระบบ น้ำดีน้ำทิ้งในรถบ้านเนี่ยก็จะทำให้การใช้งานรถบ้านเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกสบายนะครับ ใช้ได้ตามปกติเหมือนที่เราใช้กับที่บ้านเรานะครับความรู้สึกความเคยชินเนี่ยก็จะคล้ายๆอยู่บนบ้านเลยนะครับ งานระบบถังน้ำดีนะครับ จะอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะครับส่วนงาน ระบบถังน้ำเสียพร้อมเดินท่ออะไรต่างๆ จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาท รวมแล้วก็ 30,000 กว่าบาทครับผม
อืม
ไม่เกิน 35,000 ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ วันข้างหน้าต่อไปครับ
ถ้าจะติดต่อมาติดตั้งระบบน้ำดีน้ำเสียแบบนี้ ระบบห้องน้ำที่สามารถกดชุดทิ้งได้ติดต่อได้ทางไหนคะ
ครับ ติดต่อที่ตี้มอเตอร์โฮมนะครับ เบอร์โทร 0816859200 นะครับ ส่วนฝ่ายอะไหล่นะครับ ก็จะเป็น 095 958 2369 ครับ หรือ Line Official นะครับ มีตัว at sign นะครับ ty_motorhome ฮะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ